อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ดุอาก่อนเรียนค่ะ รอบบิซิดานีอิลมาวะรุซุกอนีฟะมา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมาลาซาลาอิลลามาจะอันตะฮูซาลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันในหน่วยมัสยิดและชุมชนค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จัก บ้านเรือน มัสยิด วัด ตลาด โรงพยาบาลหรือว่าอนามัยนะคะ โรงเรียน สถานีตำรวจ และสถาน
ไปรษณีย์ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าชุมชนหมายถึงอะไร คุณครูจะมาบอกให้ฟังนะคะ ชุมชนหมายถึง กลุ่มคนที่มาอาศัยอยู่บริเวณเดียวกัน อาณาเขตเดียวกัน เป็นจำนวนมาก และเขาก็จะมีวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตคล้ายกัน และมีปฏิสัมพันธ์กัน ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันและกัน เป็นสังคมที่มีความมั่นคงถาวร ต่อมาเราไปดูสถานที่สำคัญต่างๆในชุมชนกันเลยค่ะ ว่ามีสถานที่ใดบ้าง และแต่ละสถานที่นั้นมีความสำคัญอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ สถานที่แรกนะคะ เด็กๆทายซิว่าคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ บ้านค่ะ บ้านคือที่อยู่อาศัยให้ความอบอุ่นแก่คนในครอบครัว สถานที่นี้เรียกว่า มัสยิดค่ะ เป็นสถานที่ที่ให้คนในชุมชนได้ร่วมละหมาด หรือว่าได้มาร่วมทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ทางศาสนา หรือว่าจะเป็นการศึกษาอัลกุรอาน หรือว่าเรียนศาสนาด้วยนะคะ ค่ะ สถานที่ต่อมา เรียกว่า วัดค่ะ วัดจะเป็นที่อาศัย หรือว่าที่อยู่ของพระหรือว่าเณรนะคะ เป็นสถานที่ที่ไว้ทำบุญ ทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนานะคะ เป็นสถานที่ของเพื่อนร่วมชุมชนของเราคือศาสนาพุทธนะคะ ส่วนเรานะคะนับถือศาสนาอิสลาม เราสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆของทางวัดได้ไหมคะ คำตอบคือไม่ได้นะคะ เราไม่สามารถไปร่วมกิจกรรมต่างๆภายในวัดไม่ได้นะคะสถานที่ต่อมาคือตลาดค่ะ ตลาดนะคะ เป็นสถานที่ของพ่อค้าแม่ค้านะคะ เป็นสถานที่ไว้ซื้อของหรือว่าขายของของคนในชุมชนนะคะ สถานที่ต่อมานะคะ คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ จะมีคุณหมอและพยาบาลนะคะ มีหน้าที่ดูแลคนป่วย คนไข้นะคะ เมื่อคนในชุมชนไม่สบาย เราก็จะไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ สถานที่ต่อมานะคะ คือโรงเรียน ที่โรงเรียนนะคะ จะมีครูและนักเรียนนะคะ ต่อมาคือสถานีตำรวจค่ะ สถานีตำรวจจะมีตำรวจ ตำรวจนะคะ มีหน้าที่จับผู้ร้ายและผู้ที่กระทำความผิดค่ะ และอีกสถานที่หนึ่งนะคะ คือไปรษณีย์ค่ะ ไปรษณีย์นะคะ คือสถานที่ที่มีหน้าที่ในการรับส่งจดหมาย หรือว่ารับส่งวัสดุต่างๆของคนในชุมชนนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับสถานที่ที่สำคัญในชุมชนนะคะ สถานที่ต่างๆนะคะ ที่คุณครูได้บอกไป เป็นสถานที่ที่ส่วนใหญ่ในแต่ละชุมชนนั้นมีนะคะ เด็กๆลองสังเกตที่ชุมชนของเด็กๆดูนะคะ ว่ามีสถานที่ใดบ้างที่คุณครูได้บอกไปนะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ ชุมชนก็คือ สังคมขนาดเล็กที่ประกอบด้วยสถานที่หลากหลายแห่ง เช่น วัด มัสยิด ตลาด โรงพยาบาล โรงเรียน และที่อยู่อาศัย นอกจากนี้ยังมีผู้คนหลากหลายอาชีพ เช่น แม่ค้า คุณหมอ คุณพยาบาล อาศัยอยู่ร่วมกันในชุมชนอีกด้วยนะคะ